รัฐบาลนี้อยู่ได้ไม่ได้จุดตาย คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันครับ ผมว่านี้เป็นเรื่องหลักที่สุดที่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศยอมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทางอาจารย์ที่เป็นนักวิชาการทางฝ่ายค้าน แน่นอนครับร่วมที่มีพรรคร่วมรัฐบาลเยอะ ว่าพรรคเพื่อไทยเอง ไม่ไม่ค่อยมีพรรคร่วมรัฐบาลเยอะขนาดนี้มาก่อน นะครับเราชนะมาเมื่อเมื่อปี สี่แปดเราก็เป็นรัฐบาลพรรคเดียวนะครับปีสี่สี่ก็ไม่กี่พรรคครั้งนี้เป็นการที่มีพรรคร่วมรัฐบาล เพราะถามว่ารัฐบาลนี้จะอยู่ถึงปีหรือเปล่าผมก็ตอบแบบอาจารย์ไม่ได้จริงๆแต่ผมเรียนว่าถ้ามีการคอร์รัปชันเนี่ยอยู่ไม่ได้จริงๆเพราะวันนี้การเมืองภาคประชาชนแข็งมาก การเมืองภาคประชาชนแข็งแรงมากการบริหารประเทศทุกวันนี้ เมื่อก่อนใครอยากจะฟังข่าวก็แค่ช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าเรามีแค่นั้นครับ แต่วันนี้มันมีช่องทางเยอะแยะมากมายที่พี่น้องประชาชนเริ่มมีเสียงดังมากขึ้น เมื่อก่อนอาจจะมีเริ่มมี Facebook วันนี้มีหลายช่องทางมากครับที่พี่น้องประชาชนสามารถ แสดงความรู้สึกนึกคิดแสดงความโกรธแสดงความชอบความรักความชังวันนี้แสดงได้หมดเพราะฉะนั้น การถามว่าจะอยู่ครบปีไหมนี่ผมไม่ทราบครับอยู่ที่ว่า หัวหน้ารัฐบาลจะดูแลในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันและ คุณสามารถใช้งบประมาณที่มาจากภาษีประชาชนนั้น ลงไปสู่พี่น้องประชาชน ได้อย่างดีและรอบคอบ ผมว่านี้เป็นเป็นจุดตายของทุกรัฐบาลครับแล้วผมเรียนว่า พรรคเราที่อาจารย์บอกครับสวเนี่ยเป็นปัจจัยจริงๆครับ ได้ผมเป็น ผมการเมืองปี เจ็ดสิบ ขอบคุณครับพอปีสี่เก้าก็ปฏิวัติครับ เขาก็แก้รัฐธรรมนูญใหม่ว่าให้มีสวได้จะครึ่งหนึ่งใช่ไหมปุ่นสวแต่งตั้งครึ่งหนึ่งเลือกตั้งครึ่งหนึ่ง แล้วเขาก็เลือกตั้งมาเขาก็แพ้ พรรคเพื่อไทยในขณะนั้นเป็นพลังประชาชนโดนยุบเมื่อปีห้าสิบครับได้นายกที่ชื่อสมัครเสียงเราก็ที่หนึ่งนะครับท้ายสุดเราก็มีรัฐบาลที่เขาเรียกว่าไปตั้งในค่ายทหาร เราก็ล้มไปเขาก็ เลือกตั้งมากี่ครั้งเราก็ชนะทุกครั้ง พอเขาปฏิวัติปีห้าเจ็ดเขานี่ไม่เกรงใจเลยครับจากสวที่แต่งตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อปีสี่สี่เราใช้กฎนี้มา กลายเป็นเมื่อปี ร่างรัฐธรรมนูญล่าสุด ปีหกสิบบอกแต่งตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าวันนี้นักการเมือง ยังไม่เป็นที่ไว้ใจ เรายังไม่เป็นที่ไว้ใจครับ ผมเองโดนปฏิวัติมาสองครั้งโดนยุบพรรคมาสองครั้ง จนผมมีความรู้สึกเนี่ยอาจารย์นะขออนุญาตอาจารย์เป็นนักเศรษฐศาสตร์ ผมมีความรู้สึกเอ๊ะประเทศไทยมันเป็นประชาธิปไตยจริงหรือเปล่าวะ ผมไปนั่งอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย คอยออกกฎหมายตั้งแต่สภาเก่าจนปัจจุบันเนี่ย หรือว่ามันเป็นเพียงแค่กลเกมเพื่อหลอกต่างชาติให้มาลงทุนว่าพวกเราเป็น เป็นประชาธิปไตย แต่จริงๆมันมีผู้มีอำนาจที่เหนือกว่านั้นมีทหารทหารคอยสอดส่องทุกอย่างเพราะว่าพรรคเราเป็นไทยรักไทยเราเคยโดนมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าวันนี้ครับ เราต้องช่วยกัน นะครับผมว่าอย่างแรก พี่คุณหมายช่วยตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นครับอย่างที่เคยหาเสียงไว้ ตรวจให้เข้มข้นเลยครับ รัฐบาลผมเชื่อว่าไม่กลัวการตรวจสอบนักวิชาการด้วยครับอย่างพี่ปุ่นตอนนี้เป็นเป็นเหมือนเป็นนักแสดงหรือยังครับผมไม่แน่ใจ ก็ฝากตรวจสอบประเด็นอะไรที่มีการทุจริตคอร์รัปชัน เอาเข้าสภาเลยครับคุณหมาย แม้กระทั่งนโยบายที่คุณหมายคิดว่า มันไม่ถูกไม่ควรพรบกู้เงินเนี่ยครับห้าแสนล้านเนี่ยนะครับ ถ้าคิดว่ามันไม่ดีไม่ถูก ก็พูดในสภาครับผมว่าดีนะครับการมีสภา แต่แน่นอนครับวันนี้การเมืองมันเดินมาจนถึงขณะนี้แล้วเนี่ยผมว่า เราก็ต้องเดินต่อไปข้างหน้า แต่ที่อาจารย์บอกพูดถูกเลยครับรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบนั้นกับดักเยอะมาก รัฐบาลนี้ก็ไม่ทราบว่าจะล้มกับดัก ลงเมื่อไหร่ นะครับแต่แน่นอนครับเราก็ทำเต็มที่จนสุดความสามารถและผมเชื่อว่าท่านเศรษฐาเองก็มีความตั้งใจที่จะเข้ามาพัฒนาประเทศ ถึงแม้ว่าท่าน จะชอบไม่ชอบคุณเศรษฐา ชอบไม่ศรัทธาพรรคเพื่อไทยแล้วแต่วันนี้พรรคเพื่อไทยก็เป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลเราก็ทำงานให้พี่น้องประชาชน และแน่นอนครับก็อีกสามปีกว่า เราก็เข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง อย่างน้อยนี่ก็เป็นความสวยงามของคำว่าประชาธิปไตยถึงใครมองว่ามันไม่จริงมันมีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยครับ เราก็ไม่ยืดอายุอยู่ไปเรื่อยๆ แบบรัฐบาลที่ผ่านมาครบสี่ปีพวกเราก็ต้องลงไปหาประชาชนและ ถ้าพรรคเพื่อไทย ไม่สามารถทำตาม ที่ตัวเองพูดได้ วันนั้นแหละครับเป็นวันพิพากษาของพี่น้องประชาชนซึ่งพรรคเราก็ต้องน้อมยอมรับในคำว่าประชาธิปไตยขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่บรู๊คนะซึ่ง จริงๆแล้วก็ อย่างที่พี่บรู๊คเรียนนะครับว่าเป็นการฝากไปยัง ไม่ว่าจะเป็นพรรคฝ่ายค้านเองหรือว่าภาคประชาชนซึ่ง ผมเห็นตรงกันอย่างหนึ่งนะครับว่าวันนี้ภาคประชาชนเนี่ยภาคประชาสังคมมีความแข็งแรงมากขึ้นนะซึ่ง ในส่วนของการทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าอะไรก็ตามก็จะเกิดขึ้นยากขึ้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทางพรรคเพื่อไทยในในการเดินหน้าต่อไปเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงตามที่ให้คำมั่นสัญญาไว้นะครับอ่ะ พูดพูดคุยกับทางฝั่งรัฐบาลไปแล้วนะครับไปที่พี่ใหม่ครับว่า